อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินและชาวคณะนะคะ กลับมาพบอีกครั้งนะคะ การเฉลยของรางวัล Thumdrive นะคะ
อืม
ใน week ที่สามใครอยากได้มั่งเอ่ย คราวนี้ทำไมสอบตอบกันน้อยอะคะ ยากไปเหรอคะ
อาจจะยากไปนะคะแอดมิน
อะไรนี่นี่คำถามอันทรงเกียรติเลยนะคะเนี่ย ง่ายๆกับของรางวัลอย่างดีเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมมีเปิดปิด อ่ะ เห็นไหมน่าได้ขนาดไหน อ่ะเรามาดูนะคะ มีทั้งหมดสี่ท่านในคราวนี้นะคะ มาดูว่าท่านไหนจะโชคดีนะคะอ๋อแล้วก็นี่นะคะ เป็นหนังสือของทาง okmd นะคะ ที่ผลิตออกมานะคะ ทั้งสามเวอร์ชันมีต่อยอดไอเดียธุรกิจอาหารและแฟชั่นนะคะ ยังไม่แจกนะคะ คราวนี้ขายของนิดนึงก่อน แล้วก็มี Thaimachine ของครั้งที่แล้วนะคะ
คราวหน้าคราวหน้า
ไว้คราวหน้าเราจะแจกกัน
อ้าว
แล้วก็ส่วนท่านที่ยังพลาดสำหรับคราวนี้นะคะ คุณสามารถเข้าไปเล่นใน okmdtv Fanpage ได้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นวีคที่สามแล้วเราแจกทั้งหมดสิบรางวัลนะคะ นี่นะคะ สีองค์กร สีเล็บองค์กรสวยไหมคะ
นี่แอดมินสวยไหมคะ
แน่นอนค่ะถึงไม่
สวยเป็นพิเศษ
คือหนังสือเอามาขายอย่างเดียวเหรอคะ
ไม่ขายค่ะให้แจกฟรีนะคะ
ไม่แจกเหรอคะ
แต่ว่าไม่ใช่คราวนี้ค่ะ
คราวนี้ไม่ได้แจกอุ้ยตาย
เอามาล่อตะเข้นิดนึงก่อน
เอามาล่อ
ค่ะ
อ๋อ
อ่า ทั้งหมดนะคะ สี่ สี่ท่านนะคะ สอง สองท่านที่ได้ไปนะคะ
ช่วยเขย่าไหมคะ
พร้อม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 อ่ะมาค่ะ
เขย่าค่ะ
พร้อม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 
โยนเหรอคะ
โยน โยนขึ้นไปอย่างนี้
โยนเลยค่ะ
ถ่ายไม่ทัน
แหมหยบหยิบทิ้งนะคะ ถ่ายไม่ทันเลยใช่ไหมคะ โอ้ท่านที่สี่ค่ะ ใครได้คะ มาอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ทำงานสิคะทำงานทำมาหากินค่ะ
ทำงานนะคะทำงานค่ะ โยนใช่ไหมคะปรึ้งปรึ้ง
มามามา นี่ท่านนะคะ เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร
เอาลุ้นค่ะคนคน
โอ้โอ้ตื่นเต้นโอ้
แหมแกะไม่ออก
พยายามลีลาลีลาท่านที่สามค่ะ
สาม อ้าว
มาช้าแต่ได้ก่อนซะอย่างนั้นเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะโอเค หมดแล้ว